ก็ถือว่ามื่อนี้อาภูข่าสิมาสัมภาษณ์ไอ้หนุ่มหลดไยอีกเทือนึงถือว่าคัาสิว่าแล้วกับอีพีสองเนาะในการสัมภผัสสู้เอิญเลยนะสิถามสิสัมภาษณ์นี่นะนั่งลงก่อนเอานั่งลงก่อนปะาก่อนไม่พอยนะแล้วจังกวาดจังหน่อยจังกวาดเออปะนั่งลงโอ้เอาตั้งมานั่งสัมภาษณ์จุ่มเยอือกกอือ เอ้าสบายดีเอฟซีเนาะยกมือสบายดีเนาะยกมือยกมือนบสบายดีคอใดๆสบายดีเออเอฟซีเอฟซีว่าไหมเอายกนบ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 สบายดีว่าไหเออเอฟซีโมเป็ยนว้าเอฟซีเนาะเออเ้าสาวว้าแบบนี้สบายดีพี่น้องว่าไห ฮะขึ้นเดี่ยวขึ้เดียวว้าวบเุเบนคือเดียว <c oughs> โอ้ยแล้วสบายดีพี่น้องกับว้าวบุเบนสบายดีเอฟซีกับว,ว้าวบุเบนได้ได้แต่นบสบายดีนะเนาะเอานบขึ้นสูงๆนู้นบงามๆนู้นเออว้าวได้ได้สบายดีดอ่าค่อยซื้อค่อยซื้อว้าวนู้นคอ,อย ซื่อไอ้นุมหนไทยนุ่มหนไทยนุ่มไทยอยู่บ้านอยู่บ้านว่าไหมอยู่บ้านนาทานเมืองมหาไซมหาไซมหาไซแขวงขมวนแขวงขมวนอ่จุดประสงค์เราเนาะโบเป็นขึ้เดียวอ อบาเว้าเนี่ว้าวพอม่พี่น้องมันกับโบเป็นเออว้าวเอฟซีกับโบเป็นมือนี้แหละหาเงินได้จักะพันมือนี้หาเงินได้เท่าไหร่มือนี้โบได้เลยฮะโบได้เลยบอกเอาเนานั่งนั่งนั่งนังเฉพาะไปเฉพาะไปมีแนวถามหลายเรื่องอยู่มือนี้ถือว่าโบได้จักะพันเลยเนาะ เอาเอาเอาเงินอยู่ใช้ซื้อกินบาทนี้จ้ะบุมมีบุมีมาแม่หมือนละฮะมาแม่หมือนเลยให้เท่าไหร่สิบพันหมือนเลยและโหมือนไลยสิบพันผู้ไป็นไพรเอาให้ไผรเอาให้โอ้คนเพื่องนี่เดีคนเพื่องมนเอานะคนเพื่องให้ไผร์นให้ไผรฮะ มปนไผ่เบาซื้อมากเนอะคู่หอมตาคู่หอมเออฮู้แล้วฮู้แล้วโอ้ยคนเพื่องให้อาจารย์หอมเนานะเออฮู้แล้วฮู้แล้วเพื่อนห้สิบพันเนาะมือนี้เนาะแล้วเมื่อให้แม่บอกโอ้ก็ะือว่ามือนี้ได้แต่สิบพันนะเนาะมือนี้เนาะมือก่อนนั้นได้เท่าไหร่วะได้ห้าพันมือนี้ได้สิบพันกระือว่า ได้เงินสิพันเพิ่นเอามือให้แม่เพิ่นนสดอ่าบ้านนี้ล่ะหลังจากว่าเอาเงินสิพันมือให้แม่แล้วเมื่อมอบเงินให้แม่แล้วเราถือว่ามาหาปัดเดินเพื่อสิอ่าหากินกินกาแฟบอกโอ้บัดนี้ว้าวซ้ำว้าวก่อนแล้วสงสัยจุดประสงค์เออจุดประสงค์หลักๆก็ถือว่าอยากกินกาแฟเนาะอยากกินกาแฟกับหยังมือหนิอยากกินกับข้าวนมก็ได้โอ้ โอ้จุดประสงค์<า>แล้วอะไรเด้อฮะแล้วก่อนแล้วก่อนจังกินเออเขาก็ว่านั้นนแหละแล้วก่อนจังกินคือบนนั้นแล้วกับพวกเขากินเผื่อมือนี้เพื่อนเตรียมไม่พอมาแล้วพี่น้องแต่ว่าผู้ขาย<อ>ยังบนท่านได้ให้กวาดยังจะสัมภาษณ์เพื่อนสิก่อนเนาะอ่าถือว่าเพื่อนสิเตรียมกวาดขี้เหงื่อเนาะแต่ว่าผู้ข่ายังบนท่านได้ให้กวาดถือว่าสัมภาษณ์ก่อนเพื่อนนี่ทุกมือนี่ก็ใช้ชีวิตอยู่แบบ แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยที่ว่าเห็นน้ากันนี่แหละเน <c oughs> าะก็แบบหน่าอีตนอยู่ <c oughs> ก็ถือว่าเดี่ไอ้หนุม่มรถไอ้หนุม่มกอกยาใหญ่น่ะก็ถือว่ามาพอดีเนาะมามาครับสองคนนี่ถือว่ามาพร้อมกันคือนัดโมงนัดเวลานี่แหละแต่ละมือนี่แม่นแม่นได้มามาอยู่นี่เนาะแต่ละมือมากินกาแฟพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยู่นี่มันมีมีหม้อต้มน้ำกินกาแฟเนาะ จะหน่อยจังสัมภาษณ์ไอหนุ่มกอกยายใหญ่ตอนนี้สัมภาษณ์ไอหนุม่มโดดถ่ายสิก่อนเพราะว่าเพื้อนนีพิ่นหาเงินได้สิบพันเหมือนนี่สิบพันนี่เอาเมื่อให้แม่เมื่อเนาะโอ้แม่ไปซื้อหยังแม่ไปซื้อหยังเพิ่อนว่าสิไปซื้อหยังเป็นนูห้หะโอ้บุ๋งนู้พี่น้องเอ้ยก็ถือว่า ไอหนุ่มหลดไถหาเงินมือนี้ได้สิบพันกีบแต่เพิ่นเอาเมื่อให้แม่เพิ่นซื้อแปรงน,นัวเนาะถือว่ายั่งแต่แม่อยู่เฮือนกับน้องอ่าพ่อเพิ่นนี้ได้เสียไปได้สองสามปีแล้วพี่น้องเลยแต่ว่าไอหนุ่มโหลดไถนี่พิพิการทางสมองเนาะถือว่าบลร้อยละ,ะประมาณ 60- 70เนาะ,อ,ะอยากไปท่าไใดก็ไปอยากยิ้มก็ยิ้มอยากหัวก็หัว ให้คิดเชื่อว่าให้เววเอฟซีเราบบเป็ี่ยนวพี่น้องเลยถ้าหากว่าผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่ว่าคิดอิจฉาสงสารก็อยากช่วยเพิ่นก็ได้เนาะก็เอว่าอยากเอาเงินในเพิ่นซื้อหมกเพชรเป็งนัวกับโบเป็นอยนยางพี่น้องเลยเอว่ามื่อนี้เริ่มเลยเนาะกวาดเลยเนาะกวาดแล้วกินยังกินกาแฟเออามื่อนี้ไอ้นมรถไทย ก็ถือว่าให้เพิ่นเห็ดเวียกก่อนให้เพื่นเห็ดเวียกก่อนกินกาแฟวญญาซันซะแต่ละมือต้องได้เห็ดเวียกกินกาแฟเพื่นหู้โรดว่าหน้าที่เพิ่นเห็ดแล้วเราได้กินกาแฟเนาะเออไปเห็ดเวียกเลยเอาเลยจับไม่พ่อย